ที่ซีบ้ามากี่ปีแล้ว
หนูเรียนมา 5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปวช1ค่ะ ใช่
ตอนเรียนปวชเรียนสาขาอะไร
เรียนสาขาบัญชีมาตั้งแต่ปวช1แล้วค่ะ ใช่
5 ปีในชีวิต
ใช่ค่ะ
ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ซีบ้าเป็นยังไงบ้าง
หนูรู้สึกว่าอาจารย์น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันมาแบบดีมากอาจารย์แบบดีด้วย
คุณครูที่ปรึกษาปวส 2นะครับ
แล้วก็เพื่อนที่ตั้งแต่แบบ
เชิญลูกๆไปที่
รู้จักมาตั้งแต่ปวช1 แล้วก็เพิ่งรู้จักกันก็นิสัยดีค่ะอาจารย์น่ารักทุกคนเลยค่ะ
ห้อง PRC จะได้ ผูกข้อมือนะครับ ปี 3 เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นห้องประชุมแล้วนะครับ มีเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้ว
เรียนบัญชีที่ซีบ้าแตกต่างจากที่อื่นไหม
แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันต่อครับ
หนูรู้สึกว่าเรียนบัญชีนะคะ
ปี 3
อาจจะแตกต่างกว่าที่อื่นนะคะเพราะว่าอันนี้
ปี 3ยังมีเวลาทำกิจกรรมต่ออีกนะครับ
แม่แม่เขาใส่ใจดีอะค่ะ แล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ตักเตือนเราแล้วก็ให้ความแนะนำเราในหลาย
รุ่นพี่มาแล้วรุ่นพี่ ทีมรุ่นพี่กับ
ๆ เรื่องค่ะ
ศิษย์เก่านะครับ มาช่วย
ค่ะ
อยากให้เชิญชวนน้องๆหรือคนที่เขาเพิ่งจบม.3
บูมน้องๆนะครับ
อยากจะมาเรียนที่ซีบ้า
อ๋ออยากเชิญชวนน้องๆนะคะ มาเรียนที่สีบ้าค่ะมารู้จักกับพวกแม่ๆมาเรียนรู้
แล้ววันนี้มีพี่ศิษย์เก่าหลายๆสาขานะครับ ก็ เดินทางมาร่วม
รู้จักกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
แสดงความยินดีกับน้องๆ